สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคนเนาะ อ่าก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องยังปากดีอยู่ครับ ยังปากแก้วอยู่นะครับเนาะ อืมนะครับเนาะ เขาไม่ทำก็หาว่าเขาคอนเทนต์ พอเขาทำก็ ว่าด่ากันไปด่ากันมา แล้วมึงด่าเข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 าก็จัดมึงใช่ไหม เขาจะจงมึงไว้ทำไมใช่ไหม เออด่ากันไปด่ากันมามันเท่าไหร่ครับนะ ไม่เท่าไหร่นะ แต่อย่าไปใส่ร้ายใส่ความเขานะอืม ครับ มันท้าทายเขา ก็จัดให้ ใช่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ อืม เห็นเขาพูด ครับพวกหายอดวิว คุณบอกว่า คุณเป็นสื่อใช่ไหม สามารถวิเคราะห์ให้ความรู้กับกับประชาชน แล้วมึงมาพูดให้กูว่ายังไง กูไปหลอกลวง เอฟ ซี อ่าบ้านหลังนั้นก็เอาเงินกับ เอฟ ซี ปากมึง ไปหลอกกินเบียร์กับ เอฟ ซี ปากมึง อันนี้หรือมึงไม่ได้พูด มึงไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความเขาส้นตีน เป็นไงล่ะทีนี้ เป็นไง อย่าห้าวนะ เออมันจะตามติดติดหำนะ อืมบอกว่าผมไม่มีเงินจ่ายหรอก มึงมีอะไรมึงก็ต้องขายให้เขาใช่ไหมล่ะ มึงมีรถก็ขายรถมีบ้านมึงก็ต้องขายบ้านใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมมึงไม่มีเงินมึงยังไปปลูกสร้างอยู่ใช่ไหม มีมึงก็ขายไปก็มาใช้เขาใช่ไหมล่ะ มีเขาก็ยึดทรัพย์ใช่ไหม เออมันจะไปยากอะไรใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี เนาะนี่แหละครับก็เดือดร้อนแบบนี้เนาะ เออว่าตัวเองไม่ได้พูดไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้ใส่ความเขา ส้นตีนนะครับนะ ห้าวครับผม มีแต่เอาบัตรมาอ้างเขา มาให้ความรู้แก่ประชาชน อืมมาให้ความรู้กับ เอฟ ซี ให้ความรู้แบบไหน มาให้ความรู้แบบใส่ร้ายใส่ความเขานี่นะ <laughs> จะไปอ้างเขายังไงเพราะมันเข้าข้อแล้วเขามาด่าเขาใช่ไหมล่ะนะถ้ามันไม่เข้าข้อ เอออัยการเขาจะสั่งหรือครับใช่ไหม เอออัยการเขาจะสั่งฟ้องหรือครับนะ ถ้าเอ่ยชื่อเขาจะไม่อ้างว่าตัวเองเป็นสื่อเป็นอะไรมันไม่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับ ถ้าสื่อก็ไปใส่ร้ายใส่ความเขาก็โดนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมมันมีกฎหมายอยู่ใช่ไหมล่ะ นะ อืมนะครับ ถ้ามันเกินไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออยังมีหน้าไปถามเขาผิดตรงไหนผิดตรงไหนมึงก็ไปลองไปย้อนดูคลิป อืมจะแก้ผ้าเอาหน้ารอดมันไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมพอเขาไม่ทำก็หาว่าเขาคอนเทนต์ เออคอนเทนต์หายอดวิวไม่มียอดวิวไม่มียอดไลค์ นี่พอเขาจริงเป็นยังไงครับ หาว่าเขาไปกลั่นแกล้ง <laughs> ด่ากันไปด่ากันมาโอ้ยไปจิไปด่ากันมึง เออนะครับนะเออพี่เก่า <coughs> นะครับนะ พี่ป๊อปปี้นะครับสวัสดีครับหายไปนานเนาะ นะครับนะ พอเขาเอาจริงๆมันจะเป็นจะตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะนะ อืมนะครับตอนนี้ก็หมาบางตัวก็ยังปากดีอยู่ครับยังปากแก้วอยู่นะเพราะยังไม่โดนครับ <laughs> ยังไม่โดนครับนะ อืมยังไม่โดนยังไม่รู้สึกครับนะ อ่า ตัวเองก็พูดเอง อ่าเขาก็ถามมาด่าเขาทำไม อ่าไม่มีคอนเทนต์ไม่มีคนอื่นส่งคอนเทนต์ให้เล่น แล้วคอนเทนต์มึงไม่มีหรือยังไง มาด่าเขาก็จัดสิใช่ไหมเออนะครับมาด่าเขาก็จัดสิใช่ไหม แบบนี้ก็มีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ด่าเพื่อคอนเทนต์ มึงจะให้กูเปิดคลิปไหม ฮะ มึงอยากให้ เอฟ ซี มึงฟังไหม หรือยังไง ไม่ให้กูเปิดไหม วันนั้นกูเปิดลำโพงเลย กูบันทึกเสียงไว้ด้วย กูเอาโทรศัพท์ไว้ข้างๆสิ่งที่มึงพูดนะ ไม่รู้ว่ามึงแดกเมาหรือเปล่านี่กูก็ไม่รู้นะ พูดไม่รู้เรื่องครับนะ ทำไมไม่ไม่โยนคอนเทนต์ให้ ให้ผมบ้างมาทำไมไม่โยนคอนเทนต์ให้ อ่าผมเล่นบ้างอย่างนั้นอย่างนี้อ่าผมก็ต้องออกมาด่าอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะผมไม่มีคอนเทนต์ผมผมไม่มีคนดู คำพูดของมึงนะ คำพูดของมึง ถ้ากูเปิดมาแล้วมึงเอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี มันก็ เอฟ ซี แต่ครับนะเขาถอยหมดเลยครับนะ เพราะมึงไม่มีความจริงเลยนะ มึงมาด่าแต่ละคนแต่ละคนตอนนี้น่ะนะ อ่าเพราะมึงอยากได้ยอดไลค์ยอดวิวใช่ไหม มึงมาหาเด็กกับแบบนี้ใช่ไหมมึงมาด่าแล้วมึงก็ได้คดีนะ ได้ไหม มึงมาด่าแล้วมึงก็ได้คดีใช่ไหม รับให้มันไหวก็แล้วกันนะ อย่ามาอวดอย่ามาอ้างเงินนะให้มันเยอะเงินพอเอสแลดนี่นะ เออเงินพอกำกานี่นะมันบ่เหิงนะกูว่านี่นะ ขนาดเงินใบพันนะแตกซื้อปลาทูกินเนี่ยยังหมดนะ กูจะว่านะเออ มันไม่ได้นานนะเงินใบพันไม่ได้เหิงนะกูว่าเนาะ เออเงินใบพันแตกซื้อหัวปลาทูกินนี่กันนะหมดนะ อืมถ้าได้ถ้าได้แตกถ้าได้เปลี่ยนถ้าได้เลขแล้วนะกูจะบอกให้นะมึงไม่เจอใช่ไหม เคยเคลียร์ใช่ไหม นะ อืมนะ ถ้าได้เจอสักสามคนคนละสามคดีแต่มึงเอ้ยนะครับเศร้าไปแล้วกูว่านะ มึงอย่าร้องก็แล้วกันนะ นะ อย่ามาหาด่าคนนั้นคนนี้มึงพูดเองคลิปก็มีมึงอยากให้กูเปิดไหม กูจะมึงอยากให้กูเปิดให้ เอฟ ซี มึงฟังไหม สิ่งที่มึงพูดนั่นนะ นะ แบบนี้ก็มีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันตายอืดตายอยากขนาดนั้นบ่ คนอื่นเขาไม่ได้โหยหาเลยกับคนทงคอนเทนต์น่ะนะ นะ มีอะไรเขาก็พูดไป คนอื่นเขามีใครโยนให้ไหมคอนเทนต์ แล้วมึงมาอ้างแบบนี้ส้นตีน พอเขาโดนเอ่อพอมึงโดนเล่นงาน มึงไปว่าเขา มึงบอกว่ามึงทำเพื่อพวกกู ใครไปขอใครไปขอร้องมึง เออใครไปขอร้องมึง ออกมาด่าคนเพื่อต้องการคอนเทนต์ ตอนนั้นด่าฝั่งเดียวกันตอนนี้ออกไปแล้วครับเนี่ยโอ้เขาแหงฟื้นครับผม เขาไม่ได้ดีอกดีใจเลย มึงไปอยู่ฝั่งนู้นมึงก็ไปด่าฝั่งนู้น ก็เลยออกมา เออออกมาแต่ก็เซมแลมเซมแลมเซมแลมแล้วมาเบ้าเข้าคางเขาเนาะค่อยเข้ามาเท่าละหน่อยละหน่อยละหน่อยแหละครับบัดนี้ นิสัย เลวตำสันดานเก่า อืมนะครับ อืมเพราะมันเป็นคนอย่างนี้ อืมนะครับเพราะมันเป็นคนอย่างนี้ อืมที่ไหนได้นะครับนึกว่าซุกซ่อมอ่าซุกซ่อนคมกระบี่ไว้ แต่ในท่าเทที่มี <laughs> สนิมอิโต้นี่หว่านะครับนะ โอ้ตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ